สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ 28 นะคะของเดือนกันยายน 2564 พี่อ้อยก็มาทอดปลาค่ะ นี่ค่ะเป็นปลาทับทิมนะคะ แล้วก็ล้างด้วยเกลือนะคะ แล้วเอามาทอดนะคะ ทอดทั้งตัวเลย แต่ว่าเราแล่นะคะ เราแล่เอาก้างออกนะคะ แล้วก็ทอดให้ได้แบบนี้ค่ะนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ตัดค่ะ เพราะว่ามันชิ้นมันใหญ่ไป แล้วก็พักเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ค่อยมาจัดจานตรงนี้นะคะ จัดไปครึ่งหนึ่งแล้ว มาตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะหมดแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะมีข้างละ3ชิ้นนะคะ พร้อมทั้งหัวและหางทั้งตัว แล้วก็จะมาจัดจานจะยำค่ะนะคะ ไม่มีอะไรหรอก จะยำปลาทับทิมค่ะให้อร่อยเลยยำมะม่วงนะคะอุ้ยฟังดูก็ซีดซาดซ่อนเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะแหมน้ำมันกำลังเดือดเลยค่ะกำลังได้ที่เลยนะคะ นี่ค่ะเอาวิดีโอสั้นๆนะคะ มาตรงนี้มาพักไว้ มาตรงนี้มาจัดจานแล้วจะทำน้ำยำค่ะนะคะอ้าวละนะตักขึ้นได้แล้วค่ะ อันนี้ค่ะ เหลืองอร่อยมากเลยนะคะ พี่อ้อยก็ไม่มีอะไรวันๆนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยนี่นะคะ หนังกรอบๆนะคะ ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ ถ้าไฟแก่แล้วมันก็จะไหม้เลยนะคะ เพราะว่าปลาเนี้ยมันสุกเร็วนะคะ เอาละตรงนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปทำน้ำยำให้นะคะ พยายามเสร็จมาทานด้วยกันนะคะ ใครอยู่ใกล้มาได้เลยค่ะนะคะ พี่อ้อยก็มีความสนุกสนานอยู่กับการทำอาหารในครัวนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรหรอกในครัวของพี่ <laughs> ง่ายๆ เครื่องปรุงก็มีอยู่กระจุกหนึ่งเครื่องทำกาแฟหม้อหุงข้าวใหญ่นะคะ แล้วก็มีถาดกาแฟ มีเครื่องดื่มทั้งหมดค่ะ รวมทั้งยาหอมด้วยนะคะ คนแก่ต้องมียาหอมติดตัวค่ะ ใครว่าไม่สำคัญไม่จริงหรอกค่ะ ยาหอมเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ นี่เห็นไหม โอ้โห เหลือง เหลือง เหลืองน่าทานจังเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะสุกสวยงามสีสันสวยๆค่ะสีสันสวยค่ะ ไม่ไหม้นะคะ เนี่ยมันไม่ไหม้ค่ะ แต่ว่ามันเหลืองกำลังเหลืองอลามเลย เดี๋ยวจะให้หนังกรอบๆหน่อยนะคะ เร่งไฟนิดนึงค่ะ ค่ะ เร่งไฟนิดนึงค่ะ เนี่ยไฟตรงนี้เร่งนิดนึงค่ะ แป๊บเดียวละค่ะ เหลืองแล้วล่ะ เอาละสุกแล้วนะคะ จ้า มาทานด้วยกันนะ ทำยำปลาทับทิมค่ะ ยำมะม่วงปลาทับทิมค่ะ